สวัสดีพี่น้องบ่ได้มาอวดเท้านะคะ จะให้ดูเท้าเน่าๆเพราะเราเข้าป่า คันอย่างสุดสุดแสนจะแบบทรมานเลยพี่น้องนี่ ยุงกัดค่ะ ขนาดใส่ถุงเท้านะคะ ใส่รองเท้ามันยังกัดนะคะ แล้วก็คันแบบอัศจรรย์ใจขออนุญาตด้วยพี่น้องนี่ คันแบบอัศจรรย์ใจ นี่ใส่ไปใส่น้ำยาไปเมดขวดกลัวแล้วค่ะ อ้อมขาเลยค่ะ ไม่ใช่แค่อ้อมขานะ ดูแขนด้วยนี่ร่องรอยของนักรบจำเป็นเขาป่า แล้วก็ยุ่งหลายมากปีนี้กว่าจะได้เห็ด กว่าจะได้แบ ดูกันก่อนพี่น้องอย่างคัน คันขนาดใส่เสื้อแขนยาวได้นี่ มันยังคันขนาดนี้นะจ๊ะเอามาเบิ่งกันว่าแม่น้อยใส่หยังเนาะใส่หยังใส่หยังมาติ นี่เลยจ้ะคล้ายๆน้ำส้มสายชูนะคะ อันนี้ขวดเก่าโบราณเก่าเก็บ ของพ่อใหญ่แม่น้อยใส่เบิดไปแล้วขวดหนึ่งค่ะ อันนี้สมัยเก่า อันนี้สมัยใหม่ ของเพิ่งมาเมื่อเช้าค่ะตีสามพร้อมหนังสือพิมพ์ สั่งสองขวดเลย เพราะว่าย่านมันบ่พอใส่ นี่ค่ะ ขวดมันจะเป็นแบบนี้ ในนี้มันจะกินคล้ายๆน้ำส้มนะคะ แต่มันมีส่วนผสมของน้ำส้มแน่นอน น้ำส้มสิบสองเปอร์เซ็นต์มันเขียนไว้อยู่นะคะ แล้วก็มีสารตัวอื่นนำ ทาลงไปนี่กลิ่นมันจะบ่พึงประสงค์ปานใดเพราะมันเป็นกลิ่นน้ำส้มนะคะแห้งเก่าแห้งแสบล่ะค่ะ ถ้าบ่ทาก็บ่ได้พี่น้อง มันคันคันแบบว่านอนบ่ได้เลยไดคันเลิกๆเลยไดพี่น้อง ยุงบ้านนี่อย่าสิว่าเด้อ นี่ทาลงไปแล้ว คันอย่างอัศจรรย์ใจ คันจนนอนบ่ได้เกาจนเนื้อขาด นี่แม่น้อยสิทาแล้วก็สิใส่ถุงเท้าค่ะสำหรับผู้ที่เข้าป่าแล้วถืกยุงหรือว่าถืกแมงในสัตว์ในป่านะคะ กัดนะคะ นี่เลยเด้อไปหาเบิ่งเอานี่ค่ะ ยี่ห้อนี้ค่ะ ยี่ห้อนี้นะ นี่ ดีแน่นอน ขวดหนึ่งสามสิบโคน อันนี้แม่น้อยสั่งร้านขายยาเลยได้บ่ได้เสียค่าส่งเนาะอย่าว่าอันพี่น้องก็สิสงสัยว่าเอ้าคือได้ยินว่าฉีดยาฉีดถ้าฉีดเดี๋ยวใส่เบิ่งกระเป๋าดิพกตลอดค่ะฉีดเป็นหยังสิบ่ฉีดแต่มันเอาบ่อยู่ ขวดนี้สิได้พก ขวดนี้สิไว้บ้าน ยุงน่ะกัดซุมื้อพี่น้องบินบึนบึนยามแม่น้อยย่างออกไปส่งของน่ะแบบลูกค้าบางคนเพิ่นก็อยากนั่งข้างนอกเนาะ ยามแม่น้อยเอาอาหารออกไปเสิร์ฟจังซี่อุ้ย บ่ต้องเว้าถึงในกระเป๋าแม่น้อยมีหยังแหน่ มีโปรตีนสองกระป๋องนะคะเดี๋ยวสิได้กรอกยามมื้อเช้าสองกระป๋องเพราะมันสองรส <coughs> ยามมื้อเช้าสิกินเป็นคาปูชิโน่ยามมื้อแลงก็สิกินเป็นอ่าสตรอเบอรี่นะคะเพราะว่าคาชิโป มื้อนั้นลองกินคาคาปูชิโน่ยามกลางคืน บ่นอนเลยค่ะ นี่ นี่ บ่แม่นว่าบ่ซื้อมีครบแต่มันเอาบ่อยู่ค่ะ ยา ถุงมือ ถุงมือนี่เอาไปเพราะหยังเพราะว่า ยามยามจักรยานมันหนาวใช่ล่ะลูกอมแม่น้อยตกไปทางใดล่ะ บ่แม่นว่าบ่มีบ่เตรียมเด้อค่ะมีเตรียมแต่ละ ตายคอรอแล้วก็ปีนี้คือสิหมด หมดแล้วในการหาเห็ดของแม่น้อยแล้วก็การตักแบ มื้อนี้กะว่าสิไป ตักแบหน่อยนึง อ่าบอกกันหน้าอยู่ว่าเฮาเปลี่ยนอันเฮาเปลี่ยนเมนูให้ลูกค้ากินแหน่ ที่ว่าเป็นอัน เอิ้นหยังอะ คล้ายๆว่าแม่น้อยเฮ็ดขนมเค้กเป็นถาดเนาะแล้วก็ตัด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 เป็นชิ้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 นให้ลูกค้ากินกับกาแฟช่วงเที่ยงเนาะในแต่ละมื้อแต่ละมื้อช่วงบุฟเฟ่ต์จังซี้ เฮ็ดไปเฮ็ดมามันก็เบื่อแม่น้อยเองก็เบื่อช็อกโกแลตก็เฮ็ดแล้วอยากเฮ็ดแล้วก็เลยเว้ากับนาย ว่าเดี๋ยวมื้อนี้ยามบ่ายเฮ็ดงานในครัวแล้วเรียบร้อยหมดทุกอย่างถ้าลูกค้าว่างๆเพราะมันอยู่ข้างหลังร้านเนาะ คันลูกค้าว่างๆฉันขออั่นไปตักหน่อยนึงนายว่าเอาติล่ะก็ดีคือกันลูกค้าเขาสิได้แบบว่า อันเปลี่ยน เปลี่ยนความแซ่บเปลี่ยนบรรยากาศในการกินกาแฟบ้างอืมมันก็ดีต่อลูกค้ามันก็ดีต่อร้านนำนายว่าเออโอเคโอเคฉันเห็นนำถ้าเธอเฮ็ดงานอิหยังแล้วทุกอย่างงานในร้านบ่มีหยังแล้วแล้วก็ คือมันช่วงลูกค้าพักเนาะช่วงอันอิหยังก็ลูกค้าซาๆจั่งซี้เดี๋ยวมันสิไปตักคิดว่าครั้งสุดท้ายแล้วค่ะครั้งสุดท้ายแล้วสำหรับปีนี้นะคะเดี๋ยวเราไปเบิ่งว่าสิได้บ่เพราะว่าแบมันก็ละละอ่ามันมันก็ มันเป็นบักลิงงอนบักแดงแล้วนะแต่ว่าแม่น้อยไปยืนเบิ่งอยู่หลังฮ้านมันบ่มีบักแดงมันมีแต่บักแหล่หรือว่าบักลิงงอน ส่วนเห็ดเขาก็พากันเก็บขายแล้วก็อันเป็นเห็ดอัน คันตะเลนสีน้ำตาลออกมาแล้วแต่ว่าแม่น้อยคือสิบ่ได้เก็บอีกแล้วค่ะเพราะบ่ฮู้ป่านะคะอีกอย่างหนึ่งก็พ่อใหญ่ห้ามแล้วหยุดหยุดว่าซั่นเซามึงควรเซาว่าซั่นโอเคเซาก็คือเซา <laughs> บ่เซาก็บ่ได้คันแฮงแต่ว่าถามว่าได้เห็ดหลายบ่ก็ พอได้อยู่สำหรับปีนี้เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะไปหลายรอบแล้วค่ะสำหรับเห็ดเหลืองขนาดเก็บอยู่ในย่อมน้อยๆเนาะ นี่ค่ะก็หลายเติบอยู่ อืม เห็ดเหลืองค่ะ เต็มเลยค่ะคุณข้างในน้ำนะคะ ก็ได้หลายอยู่ แบ่งให้นายน้ำแล้วก็กินน้ำนะคะ รับ ในตู้นี่แม่น้อยคิดว่า มีบ่นอแม่น้อยก็ลืมเบิ่ง เดี๋ยวกันเด้อ ในตู้นี่บ่มีแม่น้อยเก็บไปร่วมกันไว้แล้ว เพราะว่าเวลาพ่อใหญ่เฮ็ดแล้วสิได้เฮ็ดสะดวกสบายเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งคลิป ตักบลูแบร์รอบสุดท้าย ไม่ไหวคันอย่างแรงนะคะ มาแล้วมาแล้ว มาหยังมาเล็มบักแบไปเฮ็ดขนมเค้กค่ะลูกค้า โอ้ยเหียไส้เหียไส้เอาฮอดอยากถีดยุ่งมากพอดี พอได้เฮ็ดให้ลูกค้าอยู่เด้ สอนเอาเทละนิดละน้อย มันจะหมดแล้วแหละ แต่ว่าสิเล่มนะ เล่มเอา มันพอได้อยู่พี่น้อง พอได้อยู่ เล่มก่อนจะเข้าเห็ดอะไรนี่อึเห็ดอะไรนี่ คืองามแท้ละไล่ทำไทยอยู่นั่นน่ะ อ้าวเล่มไปเล่มมากก็พอได้อยู่ได้พี่น้อง ได้เฮ็ดขนมให้ลูกค้าอยู่ อืม เล่มเอามันก็ได้อยู่ได้ล่ะพี่น้อง ใบมันบ่ค่อยมีแล้ว เฮาก็สิได้ง่ายแน่ ซุ่มมันเหลือเขาเจ้าตักนะ อืมนี่มันก็พอได้อยู่นี่ เก็บเล็กผสมหน่อยไปนี่ละ เฮ็ดแต่แบบเดิมๆหลายลูกค้าก็สิเบื่อเนาะกินกับกาแฟก็ได้ เลยบอกนายว่าฉันสิไปหา สิไปหาบักแบเด้อไปเล่นบักแบก่อนเด้อ อืมพอได้อยู่ ไปล้างแล้วก็ ผสมเค้กเรียบร้อยแล้วก็จัง ห้อยใส่แล้วก็เอาเข้าอบพี่น้อง อืม มื้อนี้ก็เฮ็ดบุญล่า เฮ็ดน้ำหมาก ดอกบักใหญ่หนึ่ง สองดอกสิบ่ได้สามขีดเพิ่นบ่ อ้าวได้ว่าบ่ได้ก็ได้อยู่เด้อนี่พี่น้อง ขนาดว่าเล่มเล็กๆน้อยๆเด้อนี่ ซ้ำนี่ก็พอแล้ว แต่ว่าย่างเลาะเบิ่งอีกจักหน่อยก็สิกลับแล้วพี่น้อง เพราะว่ามาตักเอาไปแค่ โอ้ยยุง เล่มบักแบแข่งกับยุงพี่น้องเอ้ย เว้าแนมกับเข้าปากวับโลดยุงก็ได้ แล้วเล่มอีกจุ่มหนึ่งก็ไปแล้ว ขึ้นแล้ว อ้าวเห็ดอะไรนี่ เขาเรียกเห็ดอะไร เห็นเขาลงอยู่นะ เห็ดอะไรเนาะอันนี้ก็เห็ดแต่ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรนะ เห็ดสวยงาม เห็ดสวยงามพี่น้องเอ้ย บ่อึดแต่เห็ดแต่ว่ากินได้หรือบ่ได้อันนี้ไม่ทราบจ้ะ จะกลับแล้วจ้าเอาแค่นี้พอแล้วจ้า แต่งหน้าทาปากก็สวยแล้วเดี๋ยวจะทำให้ลูกค้ากินนะคะอุตส่าห์ไปทะเลาะกับยุงมาจ้า